โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Saint Seiya EX กันเหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้ตัวละครใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็นทางด้านของ เซปิสากะนะครับ นี่นะ หลายคนก็น่าจะดองตั๋วรอตัวนี้กันอยู่นะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ โกงที่สุดณตอนนี้นะสำหรับคนแถวหลักนะครับเป็นตัว
さあ、
damage ที่
とまとって。
ทำไปได้เยอะมากนะ
私はアテナの聖。
โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ ผมก็เตรียมตั๋วไว้ หกร้อยห้าสิบสองใบนะครับ ก็ดองไว้ตั้งแต่ตู้คานอนเลยนะครับผมดองไว้นานมากๆนะ
砕け散る銀河のほとぼりとともに、滅
แล้วก็มีได้จากกิจกรรมอะไรพวกนี้มานะครับ ไป เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปลุยกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะสุ่มนะ มาอัปเดตกิจกรรมกันนิดนึงนะครับ กิจกรรมนะครับก็จะมีนี่นะ เติมเงินห้าวันนะครับ ได้รับเศษของซากะสิบห้าเศษนะครับ นี่นะ เติมแปดสิบแต้มนะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ แล้วก็มีเติมเงินหกวันนะครับ มีค่า Active นะ นี่นะครับ แต่จะไม่มีแพ็คของตัว เอ่อ ซากะดาวแดงเข้ามานะ ก็ค่อนข้างจะ งกเลยนะครับสำหรับเกมนะ ไม่มีแพ็คไม้เติมนะครับ ส่วนกิจกรรมนะก็มีกิจกรรมพัฒนาสเปกเตอร์นะครับ นี่นะ ก็ถ้าเปิดล็อกก็น่าจะไปซื้อตรงนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดใหม่มาด้วยนะ เป็นการ์ดของคานอนนะครับ หรือว่าพวกตัวละครที่ ย้ายเข้ามิตินะ นี่นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะ ส่วนทางด้านของ กิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะ เป็นซากะนะครับ แล้วก็จะมีเติมเงินนะ แล้วก็จะมีเติมสะสมนะครับ นี่นะ ไม่ได้เศษดาวแดงด้วยนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างกักเลยนะ ก็คือจะไม่ให้ปลดดาวแดงกันนะครับ น่าจะต้องให้รอแพ็คนะ ปกติตัวละครมานะครับ จะมีดาวแดงมาให้นะ คือกะให้เปิดได้เต็มที่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะโดนกันหนักนะ ตู้นี้นะ ไป เริ่มกันครับ มาดูกันนะครับว่าเบอร์ใช้ตั๋วไปเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ตอนนี้ท็อปหนึ่งของเซิร์ฟผมที่เพิ่งรวมกันก็เปิดแล้วนะ เมื่อกี้นะ ไป ตาผมเปิดบ้างละ Let's go ครับ ขอให้เหลือตั๋วไว้ ทำทางด้านของ เอ่อ ตัวต่อไปด้วยนะ ตัวคามิวนะครับ อย่าให้โดนตั้งหกร้อยเลยขอร้องละ ไป โอเค รอบแรก การันตีอีกแล้วนะครับ สวยจริงๆนะ ดวงเราเนี่ย ได้ก่อนไหม ดวงหรือเปล่า ตรงนี้เขาก็ยังไม่แก้บั๊กนะ ซัมมอนเนี่ย ไม่รู้ของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะ แต่ของผมจะเป็นอย่างนี้นะ โคตรงงเลย ไป อ้าว แล้วมานิวอย่างนี้ ปั๊บ นั่นไง ผมว่าแล้วแม่งต้องเป็นตัวหานี่ เพราะไอดีผมยังไม่มีนะ รอให้ดีใจเกอร์เลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะ เป็นซากะ รอบแรกก็โดนการันตีนะครับ ทดสอบไปดูนะครับว่าเปิดแบบนี้นะครับ กับเปิดแบบ สุ่มเองนะ อันไหนจะได้ดีกว่านะครับเป็นนิวแล้วนะ
南太平。
เป็นตัวละครใหม่นะครับ พวกนี้ผมยังไม่มีเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตู้เลยนะครับ คือหลุดเลทมาแทบไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ได้ซากะอยู่แล้วนะ โอกาสน้อยนะครับ นี่นะ การันตีแล้วนะครับ ผมว่าตู้นี้น่าจะโดนกันเยอะนะ ไป นี่นะ ออกมาตัวแรก ทำไมเป็นสามสิบเอ็ด คือออกมาก่อนการันตีว่างั้น แน่ตัวเดียว เดี๋ยวพอตัวครบสามร้อยผมขอไป อัพดาวมันก่อนนะ ผมกลัวจะเปิดเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้นับเลยนะ นี่ไง หลุดเลทกระจุยกระจายนะครับ สิบเอ็ดครั้งนะ ดูดิว่ามันจะมาก่อนหรือเปล่า เรียบร้อยครับ มันมาทีหลังนะ หาลาก น่า ไม่เบิ้ลด้วย ตัวเดียวอีกแล้ว โอเค มันจะมาก่อนไหมนะ นี่ไง มันไม่มานะครับ มันมาการันตีทุกรอบเลยนะ เลทค่อนข้างโหดเลยนะครับ รอบนี้นะ เกมเขาไม่ปล่อยเลยนะครับ เลทนะ การันตีอีกแล้วนะครับ นี่ ไอ้ ไอ้หมอนี่ต้องมานะครับ ไม่มานี่ไม่ใช่ ผมเปิดนะ โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะโดนสักประมาณสี่ร้อยนะ ไปไปมามานี่ผมคิดว่าน่าจะโดนหนักนะครับ คามิวลูกพ่ออาจจะไม่ได้เปิดแล้วนั่นเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ย คุณผู้ชม โอ้ย ได้มาก่อนนะครับนี่นะ ครั้งแรกนะครับที่ได้มาก่อนหลุดเลทนะ เหลือจะเชื่อนะครับ
サープスをまとって、私はアテナのせい。
เอาไว้ถ่ายปกคลิปนะครับ โอ้ยหลุด รอบนี้มารัวๆเลยเว้ย ถือว่ายังดี ไป โอ้ คนเปิดเซิร์ฟพิซซ่าเต็มเลยนะ ชื่อขึ้นยังไม่หยุดเลยนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย มาอีกแล้ว โอเค เกมยังรักเราอยู่นะครับ เกมยังรักเราอยู่นะ ต้องรักแล้วแหละ คนบรรดายูทูบเบอร์เนี่ยเหลือแค่ผมแล้วมั้งเนี่ยที่ยังทำคลิปคลิปเกมนี้เนี่ย ปึ๊บ มาไหม ปิดตู้ ปึ๊บ โอเค โอ้โห ยังดีนะก็ยังมารักเราช่วงสุดท้ายนะครับ เหลือไว้ผมเปิดคามิวนะ ร้อยห้าสิบตัวนะครับ โอเค ก็ถือว่า ถือว่าดีครับ ดี ถือว่าดีแล้วกันนะ เรียบร้อยนะครับ เราโดนไปทั้งหมด สี่ร้อย ตัวนะ สี่ร้อย ตัวครับ ก็ถือว่า ตามที่คาดการไว้ครับ ก็โดนประมาณ สี่ร้อย ตัวนะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นส่วนของการรีวิวตัวละครนะ ผมขอย้ายมาที่ ไอ ดี พี่ร้อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวเขาสุดกว่าตัวผมนะ นี่นะครับ ก็เปิดไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตอนเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot Like a bad bitch and pasties, they can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily.
อ่ะก็หมดไปทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบ ตัวนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะผมก็ทำเป็นหนึ่งดาวแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีค่าพลังอยู่ประมาณนี้นะ อ่ะ เริ่มกันที่ทางด้านของการ์ดนะครับ ว่าใส่การ์ดอะไรบ้างนะ สำหรับตัวเซอร์พิซากะนะครับ ผมไปอ่าน skill ดูนะ เขาเป็นตัวละครทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพนะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เป็นใส่เป็นทางด้านของค่าอัตราคริแล้วก็ damage คริไปเลยนะครับ แล้วก็นี่นะจะใส่เป็นใบนี้นะครับ เป็น damage critical นะ แล้วก็จะใส่เป็นคลื่นนะครับ เพิ่มค่าความโกรธนะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็จะใส่ใบนี้นะ ก็คือเป็นเอาไว้หลบหลีกนะครับ แล้วก็ทำให้เขาล่องหนนะ ช่วงต้นเกมนะครับ ต่อไปก็เป็นใบนี้นะครับ เมื่อค่า เอช พี นะครับของตนเองนะสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์การรักษาที่ได้รับนะจะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อค่า เอช พี ของตัวเองนะครับต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาส critical นะจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage critical จะเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกชำระล้างได้นะครับ ก็คือถ้าเลือดเขาต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะมีอัตราคริแล้วก็ damage คริที่แรงขึ้นนะ ผมก็ใส่มาเพื่อที่จะเอาอัตราคริล้วนๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ การ์ดที่ใส่นะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีการ์ดประมาณนี้ก็เน้นเป็นการ์ดอัตราคริ damage คริเป็นหลักเลยนะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนนะครับสัตรานะ ผมจะใส่เป็นชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นที่คุ้มที่สุดแล้วนะ เพราะว่าตัวเขาแรงอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ damage อะไรเพิ่มเติมเลยนะ ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ใช้อันนี้ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวก็เราทำขึ้นเป็น ยู อาร์ นะครับ โอเค ก็เริ่มกันที่นี่นะครับ ก็เป็นนักเวทนะครับสำหรับสกานะ แล้วก็เป็นเป็นเส้นแถวหลังนะครับ damage ก็เป็น damage กายภาพนะที่เขาเขียนไว้นะครับ แต่ว่าใน skill จะมี damage เวทด้วยนะ ก็เป็นเขตของฝั่งยมโลกนะครับ หรือว่าเป็นทีมของพวกฮาเดสนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะ skill ที่หนึ่งนะครับ โจมตีไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ สร้าง damage พลังจิตนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ โจมตีศัตรูนะครับ สามตัวนะ แถวหน้านะครับ แล้วก็แถวกลางนะครับ แบบสุ่มนะ จำนวนเจ็ดครั้งนะครับ สร้าง damage กายภาพนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นเลเวลสามนะครับ ก็จะเพิ่มถึง สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะ reset cooldown skill หนึ่งแบบสุ่มด้วยนะครับ ก็คือจะ reset skill ทั้งหมดนี่นะ หนึ่ง skill แบบสุ่มนะ สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยิงนะครับ แต่ก็ยิงถึงเจ็ดครั้งเลยนะ ก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็นี่นะ จะเป็นท่า combo นะครับ Athena Exclamation นะ ต้องรอตัวละครอย่างนี้นะ พวกเซอร์พีชชูล่ากับคามิวมาก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกท่านี้ได้นะ ปัจจุบันก็เล่นไปทีมนี้ไปก่อนนะครับ อ่าเริ่มที่ skill ที่หนึ่งนะครับ กระบวนท่าต้องห้ามนะของเหล่าเซนนะครับ จะสร้าง damage จริงนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็ stun ศัตรูนะครับเป็นเวลาสามวินาทีนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสามนะ damage จริงจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็ว skill ของซากะจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซ้อนทับได้ ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่สามารถถูกลบล้างได้นะ ก็ รอนะครับ ถ้า ทีมเข้ามานะ ตัวเขาจะเก่งสุดๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น skill ที่สามนะครับ จะเป็นการรวบรวมพลังนะ แล้วก็เปิดขึ้นกระแทกออกไปนะครับใส่ศัตรูนะ แถวกลางนะครับ แบบสุ่มหนึ่งตัวนะ เมื่อโจมตีโดนนะครับ จะเกิดการระเบิดนะ สร้าง damage พลังจิตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสามนะครับ ก็จะกลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมีการ stun ศัตรูนะครับ อีกสามวินาทีด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น skill ที่สี่นะครับ หลังจากรวบรวมพลังและอัญเชิญอุกกาบาตหนึ่งลูกออกมานะ แล้วก็จะทำการ ตกสู่พื้นนะครับ แล้วก็กลิ้งไปด้านหน้านะ จะสร้าง damage กายภาพนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับศัตรูที่อุกกาบาตเขาเดินเป็นเส้นเป็นเส้นทางไปนะครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นเลเวลสามนะครับ damage จะสร้างเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และหลังจากสองวินาทีนะครับ จะอัญเชิญอุกกาบาตเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะ ก็ เดี๋ยวในเกมจะได้เห็นนะครับว่าอุกกาบาตเป็นไงนะ เป็น skill ที่ห้านะครับ ขยาย Another Dimension นะ ด้านหน้าตัวเองนะครับ ดึงศัตรูนะครับที่อยู่ ระยะ กว้างนะครับ เข้าหาสุดกึ่งกลางนะ เอฟเฟกต์เป็นหลุมดำนะครับ ก็จะดูดออกมานะ เดี๋ยวจะได้เห็นในการรีวิวนะ และภายใน สามจุดห้า วินาทีนะครับ ตัดไปนะ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะ จะสร้าง damage พลังจิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแก่ศัตรูนะครับ แล้วก็ติดสถานะ stun นะครับ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะ ก็คือเขาจะ เป็น skill ซี ซี ของเขานะ ก็คือจะเป็นการรวบมานะครับ แล้วก็ทำให้ stun นะ สร้าง damage พลังเป็นพลังจิตนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสามนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ระยะเวลา stun นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสี่ วินาทีนะ ก็เป็น skill ซี ซี นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น skill passive นะครับ ความเร็ว skill นะครับ จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อปล่อย skill cooldown นะครับ ตัวเองจะได้รับ buff มั่นคงนะ นี่นะครับ เลยไม่ต้องใส่มั่นคงให้เขานะ เพิ่มนะครับเป็นเวลาสองวินาทีนะครับ cooldown การใช้งาน ห้า วินาทีนะ ถ้าเป็นเลเวลสามนะครับ ความเร็ว skill นะครับ จะ up ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อ unit ใดก็ตามนะครับ ในสนามนะ มีการ stun นะครับ ครบ สี่ วินาทีนะ ตัวเองนะครับ จะฟื้นฟูนะครับ เอช พี นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามค่าพลังโจมตีนะครับ และลด damage กายภาพ และ damage พลังจิตที่ได้รับนะครับ ลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถซ้อนทับได้ไม่จำกัดเลยนะครับ จะสามารถถูกลบล้างได้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ให้เขาฮิวเลือด แล้วก็ทำให้ตัวเขาถึกขึ้นนะ ต่อไปเป็นการปลด passive ดาวแดงนะ ปัจจุบันก็ปลดได้แค่หนึ่งดาวนะ เพราะว่าเหรียญมันไม่มีให้ขายให้เติมนะครับ หนึ่งดาวนะครับ ก็หลังจากใช้ skill cooldown นะ จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ โล่นะครับ Dimension นะ ป้องกัน damage skill ทั่วไปนะครับ หนึ่งครั้งนะ ไม่สามารถป้องกัน damage ถ้าไม่ตายรวมถึงติดพิษ แล้วก็เลือดไหลได้นะครับ หรือ damage ต่อเนื่องอื่นๆนะ และหากถ้าไม่ตายนะครับ ไม่ได้ระบุ ว่าเป็น damage เช่น damage โจมตีทั่วไป damage พิษนะครับ เป็นต้นนะ จะถือว่าเป็น damage ถ้าไม่ตายโดยอัตโนมัตินะครับ โล่จะไม่สามารถซ้อนทับได้นะ ก็คือเป็นการสร้างโล่ให้เขานะครับ ถ้าเป็นสามดาวแดงนะ ก็จะเป็นเพิ่ม ครั้งที่ต้านทาน damage นะสองครั้งนะครับ ถ้าเป็นห้าดาวแดงนะ จะได้รับโล่ dimension นะครับซ้ำนะซ้อนทับกันตามจำนวนครั้งที่ต้านทาน damage ได้นะครับ ถ้าเป็น เจ็ดดาวแดงนะจำนวนการต้าน damage นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นสามนะครับเมื่อค่า เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเปิดเอฟเฟกต์นี้นะครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นะ หลักนะครับ ดาวแดงก็คือจะทำให้ตัวเขาตายยากขึ้นนะค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า เราใส่แค่ซากาตัวเดียวนะครับเป็น damage นะในอนาคตนะครับตัวอื่นจะเป็นตัว ซี ซี หมดเลยนะ อ่ะ
そ、そんなま、サーピリスをまとっていても、
ปัจจุบันนะครับ ค่าสัมพันธ์นะก็จะมีแค่กับจิมินี่นะ ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์นี้นะ
私はアテナのセイン
เพิ่มความเร็ว skill นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ damage จาก skill นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอาไว้เล่นคู่กันได้นะครับสำหรับ skill ก็มีประมาณนี้นะ อ่ะทีมนะครับปัจจุบันนะทีมผมก็จะเอามาใส่แทนทางด้านของตัวเคียวโกแบบนี้เลยนะครับเล่นคู่กับจิมินี่นะ
ま、
ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของเขานะแต่ในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนทีมนะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่า ตัวละคร จะเป็นประมาณไหนนะในอนาคตนะครับ โอเคไปเราไปลุยในโหมด พี วี พี กันนะครับ จะเอาเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับจะได้ให้ ซากะเขาโชว์นะ ไป อ่ะเจอพลังพอๆกันนะครับ
覚悟はいいか。
มันก็เป็นซากะกันนะครับ
くらえ。
อ่ะเดี๋ยวดู damage นะครับ
砕け散る銀河の星々とともに滅べ。ギャラクシアンエクセキュージョン。
นี่ความ damage นะ ก็แรงอยู่นะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามลวกไปแล้วนะเพราะว่าโดนจิมินี่เรา
ギャラクシアン。
เข้าไปบึ้มเมื่อกี้นะ ลูกของฝั่งนู้นบ้างนะครับ นี่ damage ก็แรงอยู่นะ นี่นะอุกกาบาตก็จะปล่อยมาเป็นลูกม่วงๆแบบนี้นะครับ
オーディン
นี่นะเรามันของเขานะครับแล้วก็จะโดน damage นะ
アテナを救ってみせる。
นี่นะครับ damage นะก็ ไม่ได้น้อยเลยนะครับ พอๆกับจิมินี่นะถ้าเขาไล่ช้ากว่าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูสักเกมดูนะครับ อันนี้ก็เจอคนที่พลังเยอะกว่านะ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าไหวไหมนะ
この俺に真の勇気と力を与えてくれ。くオーディンオー
市場。
ดู damage กันครับ
砕け散る銀河のコスモスとともに滅び、ギャラクシアンエクスプロージョン。
โอเคก็แรงอยู่นะครับ จะสู้ไหวไหมนี่เรื่องนึงนะ
砕け散る銀河のコスモスとともに滅び、ギャラクシアンエクスプロージョン。オーディ
โอเคนะสกาเราลวกไปแล้วนะครับ
クラオーディア
ข้ามเลยแล้วกันนะ
きり懺悔したの。
ก็ชนะมาอยู่นะครับ เพราะว่าจิมินี่แบกนะ นี่นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่ายังปั้นไม่สุดเลยนะครับ พลังแค่นี้เองนะ ถ้าปั้นไปดาวเยอะๆน่าจะเก่งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับเซอร์พิซากะนะ แล้วก็ต้องรอพลังของทีมก็เข้ามาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับ แล้วก็เปิดกาชาทางด้านของตัวเซอร์พิซากะนะ ก็เพื่อนๆเปิดกันได้กี่ตัวนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ขอให้ดวงดีนะ ได้ไม่การันตีทุกรอบแบบผมนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม